เพราะระเบียบที่ดีคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่ง วันนี้จะพาทุกคนมาดูไอเทมที่จัดระเบียบทางการเงินของคุณให้ smooth กว่าเดิม กับ Money Magnet Wallet ดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นลายปักสัญลักษณ์มงคล ที่สื่อถึงการเปิดรับโอกาสใหม่ๆในชีวิต พร้อมช่องใส่บัตร เก้า ช่องที่เป็นเลขแห่งความก้าวหน้า ให้การเงินชัดเจนแต่เป็นระเบียบบอกเลยว่าจิ๋วแต่จุ วัสดุใช้ผ้าดีลักซ์ไนลอน น้ำหนักเบาทนทาน กันน้ำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำความสะอาดง่าย จัดเก็บเป็นสัดส่วนหยิบง่ายจ่ายคล่องไปดูข้างในกันเลยค่ะ โปรลับเฉพาะในกลุ่มนี้ สายช็อปตัวจริงต้องไม่พลาดเข้ากลุ่มได้เลย ดีไซน์ด้านหน้าจะเป็นลายปักสัญลักษณ์มงคล ที่สื่อถึงการเปิดรับโอกาสใหม่ๆในชีวิต พร้อมช่องใส่บัตร เก้า ช่อง ที่เป็นเลขแห่งความก้าวหน้า และให้การเงินชัดเจนและเป็นระเบียบ บอกเลยว่าจิ๋วแต่จุบริเวณตรงกลางยังมีพื้นที่ไว้ใส่ของอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือ สอง ช่อง partition ที่แบ่ง layer มาให้ ไว้ใส่ของส่วนตัวบอกเลยว่ารุ่นนี้จัดเป็นระเบียบมากๆค่ะ และช่องด้านหน้ายังมีช่องอเนกประสงค์แบ่งให้ช่องที่หนึ่งและช่องที่สอง ทิชชู่เปียกสามารถใส่ลงไปได้แบบนี้เลย layer ช่องทำมาค่อนข้างกว้างพอสมควรค่ะ กิมมิคสุดท้ายนี้จะอยู่ที่ช่องทางด้านหลัง เปิดมาเราจะเจอกับการ์ดหนึ่งใบ และแน่นอนว่านี่คือการ์ดเสริมมงคลเสริมโชคลาภค่ะ แต่ละสีนะคะจะได้การ์ดไม่เหมือนกัน ใครได้สีอะไรลองไปอ่านดูนะคะ ใบนี้จะมีสายคล้องข้อมือมาให้ และยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าให้เป็นสาย crossbody ไปด้วยอีกหนึ่งเส้น สามารถปรับสายขนาดตามความยาวได้เลยค่ะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม สำหรับรุ่นนี้ขนาดกระเป๋าความกว้าง ยี่สิบ เซน หรือ เจ็ดจุดเก้า นิ้ว ความลึกก้นกระเป๋าที่ สาม เซน หรือ หนึ่งจุดหนึ่งห้า นิ้ว และความสูงของกระเป๋าที่ สิบสาม เซน หรือ ห้าจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ตัวสายคล้องแขนความกว้างที่ สองจุดห้าสี่ เซน หรือ ศูนย์จุดสี่ นิ้ว และความยาวสายที่ ยี่สิบแปด เซน หรือ สิบเอ็ด นิ้ว สาย crossbody ปรับสั้นสุดที่ เจ็ดสิบเอ็ด เซน หรือ ยี่สิบแปด นิ้ว และปรับยาวสุดที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เซน หรือ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ และสำหรับรุ่นนี้มีให้ทุกคนได้เลือกทั้งหมด เจ็ด สีด้วยกันค่ะ สีแรกที่สะพายอยู่เป็นสี rosewood ค่ะ เสริมโชค ด้านเสน่ห์ การเจรจา และงานราบรื่น Smoke Gray เสริมโชคด้านความสมดุลและความมั่นคงทางการเงิน Red Garnet เสริมโชคด้านความสำเร็จและดึงดูดทางด้านการเงิน Basil เสริมโชคทางด้านการเจรจาและโอกาสทางการเงิน Classic Black เสริมโชคทางด้านความมั่นใจและทางด้านการเงิน Arctic Ocean เสริมโชคทางด้านการงานราบรื่นและทางด้านการเงิน Brown Carnation เสริมโชคทางด้านความมั่นคงและฐานะการเงินที่แข็งแรง และนี่คือ Seven Color of Future พลังแห่งสีประจำวันเกิด พิเศษเมื่อคุณสั่งซื้อ Money Magnet Wallet วันนี้ คุณจะได้รับการ์ดเสริมโชคที่ตรงกับสีกระเป๋า และโปสการ์ดรุ่นพิเศษ พร้อม QR Code ไว้รับ วอลเปเปอร์เสริมโชค ไว้ตั้งหน้าจอเพื่อดึงดูดทรัพย์ และรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่งฟรี วี ไอ พี ลดเพิ่ม ถ้าเลือกสีได้แล้ว ทักหาแอดมินด่วนเลยค่ะ หรือใครสะดวกช็อปออนไลน์ ราคา สามารถใช้โค้ดลดเพิ่มได้ หรือผ่อนชำระได้ด้วยค่ะ ถ้าใครสะดวกช่องทางไหน รีบกดสั่งซื้อและชำระเข้ามาได้เลยค่ะ
รับของขวัญปีใหม่จาก Hadara ชอบใบไหนก็ได้ของขวัญเพิ่มอีกหนึ่งชิ้นเลยค่ะ เพียงเลือกซื้อกระเป๋า Hadara หนึ่งใบ เฉพาะสินค้าราคาปกติ ยอดสุทธิ สองพัน บาทขึ้นไป รับทันทีของขวัญพรีเมียม หนึ่ง ชิ้นมูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เลือกได้เองตามสไตล์คุณ จะเลือก Blessed Bag กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ไซส์จุใจใส่อะไรก็ครบ หรือ Lucky Bag Tote กระเป๋า tote พับได้ใบเก๋ใช้งานง่าย พิเศษรอบนี้เลือกสีที่ชอบได้เองด้วยนะคะ ของขวัญพรีเมียมมีจำนวนจำกัดรีบมารับความคุ้มค่าให้ทันช็อปได้ทางออนไลน์และหน้าร้าน ตั้งแต่วันที่ ห้า มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เท่านั้นค่ะ